pubg mobile อัปเดต สามจุดศูนย์ วันนี้เรามาพูดเรื่องพรมวิเศษกันหน่อยเลยครับ ว่ามีความสามารถพิเศษยังไงและมันดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ โดยพรมวิเศษนั้นสามารถหาได้จากการขอพรจากเจ้าจินนี่ การเปิดหีบสมบัติ และหาได้จาก AirDrop นะครับ ซึ่งเจ้าพรมวิเศษนั้นจะสามารถนั่งได้ สอง คนนะครับ และการขับขี่ธรรมดาจะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งความสามารถของพรมวิเศษก็สามารถใช้ไต่ระดับเพื่อที่จะขึ้นในจุดที่ไม่สามารถไปถึงได้ด้วยเลยครับ อย่างเช่นบนสะพานเป็นต้นเลยครับ รวมไปถึงการขับข้ามแม่น้ำได้อย่างสบายเลยเลยครับ อีกหนึ่งความสามารถพิเศษเมื่อคุณกดปุ่มสวิตช์พรมวิเศษก็จะลอยตัวสูงขึ้น และมีปุ่ม sprint ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ โดยเมื่อกดปุ่มนี้เจ้าพรมวิเศษจะทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งสั้นมากๆเลยครับ แต่ก็ยังมีข้อดีนั่นก็คือ cooldown น้อยมากๆเพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้นครับ ก็จะทำให้เราสามารถกดได้อย่างต่อเนื่องครับ อีกหนึ่งข้อที่ทำให้พรมวิเศษนั้นเจ๋งมากๆ นั่นก็คือคนซ้อนสามารถใช้ปืน เอ อาร์ ในการต่อสู้ได้ด้วยเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าพรมวิเศษอลาดินจินนี่จ๋าโคตรจะเจ๋งเลยใช่ไหมครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้ามาดูกันว่าจะมีอะไรมาแนะนำใน patch สามจุดหนึ่ง ฉลองครบรอบ หก ปี pubg mobile วันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ